สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 22 มกราคม 2568 นะสำหรับฮานอยนะครับ จะรวมกันทั้งหมดนะครับ ทุกฮานอยใส่กันเลยนะครับต้องปรับตัวนะครับ ปรับตัวปรับใจให้เข้ากันกับคลิปด้วยนะครับ ว่ารวมกันว่า อันนั้นนะครับประมาณนี้นะ ก็มีฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยแรกนะ ออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับฮานอยกาชาดฮานอยที่2นะครับ ออกเวลา 4 โมงเย็นเหมือนกันนะครับ อันดับที่3ก็ฮานอยพิเศษ ออก 5 โมงเย็นนะครับ ไล่ไปเลยเว้นวรรคกัน1 ชั่วโมงนะครับฮานอยพิเศษนะส่วนฮานอยปกติก็ 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ฮานอย VIP ออกเวลา 1 ทุ่มนะครับ ไล่กันไปเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ 4 โมง 5 โมง 6 โมง 1 ทุ่มนะครับ ก็ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะฮานอยนี่นะฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับลำดับแรกฮานอยเฉพาะกิจเราก็เริ่มจดกันเลยนะครับ บางคนปรับตัวไม่ทันนะ บางคนก็ดูคลิปนี้ยาวๆเลย แต่ตัวเองไปเล่นฮานอยเดียวฮานอยสุดท้ายฮานอย VIP นู่นน่ะ ก็ ไม่อยากจะทนนะ <laughs> ดูแรกๆไปดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับมีวิธีการอยู่ก็ศึกษาเอากันแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดจะดูใครเล่นฮานอยไหนก็ดูฮานอยนั้นก็ได้มีวิธีอยู่นะตอนนี้นะครับจัดไปนะครับ แต่ก็ช่วยดูโฆษณาให้หน่อยนะประมาณนี้นะครับ เรามาชมฮานอยแรกเลยนะครับอันนี้นะ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ <coughs> ฮานอยเฉพาะกิจ เด่นนะครับเด่นนะ เด่นนะครับ เด่นนะครับ890นะ890นะครับ890นะครับ เน้นที่8กับ9รอง0นะครับ ชุดวินก็1 2 3 4นะครับเก็บไปนะ81 18นะครับ82 28นะครับ83 38สีเหลืองคือเด่นนะ84 48 80 08นะครับเรียงกันนะ91 19 92 29 93 39 94 49 90 09นะครับตามนี้เลยนะครับ จดเอานะครับแคปหน้าจอไปนะครับส่วนสายรูดสายวิ่งก็นักรูดนักวิ่งก็เน้นที่8กับ9ก่อนลงที่9นะครับตามนี้นะครับ ครับก็จดไปนะครับตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเราก็มาดูฮานอยที่2คราวนี้ ฮานอยที่2เป็นฮานอยอะไรฮานอยกาชาดนะครับฮานอยที่2นะ ฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ ฮานอยกาชาดก็จะเริ่มที่เวลา4 โมงเย็นเหมือนกันนะครับ4 โมงเย็นนะครับของทุกๆวันทุกๆวันนะครับไล่กันออกพร้อมๆกันเลยแหละกับฮานอย ออกพร้อมๆกันกับฮานอย เฉพาะกิจนะครับประมาณนี้ฮานอยกาชาดนะครับประมาณนี้นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางเราจะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวท่านมองไม่เห็น กาชาดนะครับมองเห็นหมดแล้วนะครับ1 2 3นะฮานอยกาชาดนะเน้นที่1กับ2นะครับรอง3นะ ชุดวินก็5 6 7 8นะครับจดไปนะครับ1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 3 3 1นะครับ2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 2 8 8 2 2 3 3 2นะครับ ชุดวินก็1 2 3 5 6 7 8นะใครชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนก็ตัดออกนะครับประมาณนี้นะ ส่วนมากมันจะตัด มันจะออกตัวที่เราตัดทิ้งอาจารย์เคยบ่อยมากเลย ตังค์ไม่พออย่างนี้นะตังค์ไม่พอเหลืออยู่เท่านี้เท่านี้ ไปตัดออกดีกว่าตัดออกดันมาออกตัวที่ตัวเราที่ตัดออกทุกทีเลยนะ มันเป็นอย่างนั้นมันมีช่องโหว่ให้แผนกจัดโชคจัดลาภให้เราอ่ะมันมีช่องโหว่ให้เขานั่นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดแผนกจัดโชคจัดลาภมันทิ้งไปเลย เหลือเฉพาะแผนกให้โชคพอครับประมาณนี้นะ แผนกให้โชคก็คืออาจารย์นี่แหละ ให้โชคทีไรก็ไม่อยากจะคิดลบนะ เลขเด่นเป็นเลขดับทุกทีเลย มานี้นะครับเจดเอานะครับเจดเอาตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ลำดับต่อไป5 โมงเย็นนะฮะนี่นะ5 โมงเย็นก็เป็นฮานอย พิเศษนะครับฮานอยพิเศษนะ5 โมงเย็น5 โมงเย็นนะครับฮานอยพิเศษนะ5 โมงเย็น ออก5 โมงเย็นถึง5 โมงครึ่งนะครับฮานอยพิเศษนะ ครับเราก็มาชมกันเลยนะครับ ฮานอยพิเศษเตรียมกระดาษปากกาเก็บนะครับ ดีหน่อยใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็ดีหน่อยนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับผ่านนี้นะ ผ่านฮานอยพิเศษนะครับ5 6 7นะฮานอยพิเศษนะ5 6 7คู่ชุดวินก็8901เรียงไปเลยนะครับ58 85 59 95 50 05 51 15 57 75 68 86 69 96 60 06 61 16 67 71 6นะครับประมาณนี้นะครับ67 76นะฮานอยพิเศษแล้วนะ จดทันไหมครับจดทันไหม จดทันไหมอ๋ออะไรเนาะมานี่จดไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะจะมีคนเรียกแป๊บหนึ่ง อะไรครับทำงานอยู่นะครับ ครับ <laughs> ละครับไปต่อนะไปต่อนะขออภัยด้วยนะครับ มีอุปสรรคเวลาทำงานแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่หงุดหงิดหรอกแต่มันโมโห <laughs> มันโมโหจะเป็น ฮานอยปกตินะครับคราวนี้นะ เก็บไปเลยนะครับฮานอยปกติเก็บไป ฮานอยปกตินะครับก็นะ ครับตามนี้นะครับ7,000นะ1 2 3นะครับฮานอยปกตินะ1 2 4 5 6 7นะครับประมาณนี้เลขเรียงกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7ชุดวินนะ1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1นะครับ2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 2 2 7 7 2 2 3 3 2นะครับเจ็ดไปนะครับ7,000เนาะครับ ทันนะครับ เดี๋ยวเราไปต่ออีกฮานอยสุดท้ายนะครับ ฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP อยู่ไหนฮานอย VIP นี่ ฮานอย VIP นะครับฮานอยสุดท้ายนะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ ฮานอย VIP ไหน โอเคแล้ว ฮานอย VIP นะครับ789นะครับจดทันอยู่เนาะ789นะครับ789เป็นฮานอยสุดท้ายนะครับ ฮานอยสุดท้ายครับ จดนะครับ7007 7117 7227 7337 7997นะครับนี้นะครับ7997นะครับ โอเคครับ8008 8118 8228 8338 8998นะครับตามนี้นะครับแคปเจหน้าจอเอาไว้นะครับ7,000เนาะ ครับ ตามนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สะดวกนะปรับตัวให้เข้ากันกับวิธีทำคลิปนะ ถ้าเกิดมีเวลาอาจารย์ก็จะแยกคลิปอยู่ ที่ทำแบบนี้เพราะเวลามันไม่พอแต่ละวันแต่ละวัน มาอยู่กับ YouTube ทั้งวันเลยเกือบ24 ชั่วโมง ครับตามนี้นะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ